วันนี้พิเศษมากๆค่ะ มีพี่ชาวเมียนมามาออกรถด้วยนะคะ คันนี้ก็คือ FORD Ranger ปี 2020 ค่ะ รถใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ใหม่แค่ไหนไม่รู้ แต่เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 เท่านั้นเองนะคะ คันนี้ไมล์น้อยสุดในร้านแล้วค่ะ สภาพป้ายแดงสีขาวหล่อ พร้อมขับขี่ใช้งาน ทุกของ หรือจะพาแฟนไปเที่ยวก็เหมาะมากๆเลยนะคะ พี่ท่านนี้โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่จัดไฟแนนซ์ผ่านฉลุย ได้เป็นเจ้าของคันนี้ เรียกได้ว่างานนี้พี่ๆยิ้มหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะสัญชาติไหนทำงานอะไร ก็สามารถผ่อนรถไฟแนนซ์ได้นะคะ เพียงแค่เตรียมเอกสารที่ทางเจ้าหน้าที่ได้แนะนำก็สามารถเช็คเครดิตจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกับพี่ๆสองคนนี้เลยนะคะ และทุกครั้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้า ทางร้านของเรามีฟรี บริการเช็คทำความสะอาด และเช็คสภาพเครื่องยนต์ภายนอกภายในให้เป็นอย่างดี และบริการตรวจโอนให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใด ๆนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆสองท่านนี้มากเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้ดีดียูสคาร์ส่งมอบรถมือสองสภาพมือหนึ่งอย่าง FORD Ranger คันนี้ให้กับลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าท่านอื่นสนใจรถมือสองที่มีคุณภาพ บริการด้วยใจคุณธรรม ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นใคร สัญชาติไหนทำอาชีพอะไร ลูกค้าก็ต้องได้รับบริการอย่างดี สนใจรถมือสองสภาพดีแบบนี้ ติดต่อได้ที่ ดีดียูสคาร์ รถยนต์มือสองตะกั่วป่าได้เลยนะคะ